ไอ ที ซี ครับ ราคาปัจจุบัน ยี่สิบ บาท แปดสิบ ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน ยี่สิบ บาท หกสิบสาม ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็นขึ้น ถูกไหม หุ้นวัฏจักรอีกหนึ่งตัวนะ ตัวเนี้ย คล้ายๆจะทำประกอบธุรกิจคล้ายๆ เอ เอ ไอ ที ยู อะไรเงี้ย อันนี้แม่เป็น ที ยู นะครับ ไอ ที ซี เป็นหุ้นใหม่ เพิ่งเข้าตลาดจำได้จำได้นะครับ ย่อในเดย์ได้ไหม ย่อ ย่อ อ่า เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะ นะครับ ไอ ที ซี ตอนเข้ามาเนี่ย ผมว่า ไอ พี โอ ได้แพง แต่ก็ไม่ได้ทำรอบขึ้นตอน ไอ พี โอ นะ ก็คือเป็นขาลงไปเลย ไอ พี โอ มาได้สูงสุดประมาณสัก สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า แล้วก็ลงมาปรับฐานเลย ไม่ถึงปีอะปรับฐานแล้วนะครับ จาก สามสิบสาม เหลือ สิบห้า กว่า เราจึงมองเป็นหลังจาก ไอ พี โอ ก็คือขาลงไปเลย ขาลงเต็มกำลังนะครับ ตอนนี้ปรับฐานประมาณสัก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอน หุ้นที่ปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หรือต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่ยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในมุมมองกราฟก็ได้แต่ไม้แรกถูกป่ะ ได้แต่ไม้แรกเนาะนะครับ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับประเมินมูลค่าหุ้นนะ นะครับ แต่สำคัญเลยคือตอนที่เขาปรับฐานไปแล้วเนี่ย มีการออกข้างสร้างฐาน อันนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง สรุปก่อน สรุปเทรนใน day เป็นขาขึ้น รอบหุ้นยังแพงมาถูกขาลงนะ ขาลงนะนะครับ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย ในมุมมองผมแนวคิดผมเนี่ย อันนี้เราพูดถึงหุ้นเซ็ตร้อยเซ็ตห้าสิบใช่ไหม ผมไม่ค่อยเห็นหุ้นเซ็ตร้อยเซ็ตห้าสิบที่ปรับฐาน ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วจะแบบจะกลับเป็นขาขึ้นแบบรอบใหญ่ๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีความก็มีความระแวงอยู่บ้าง เออต้องพูดนี้ก่อน มีความระแวงอยู่บ้างว่า เอ๊ะ แล้วมันจะมีโอกาสปรับฐานลงอีกได้ไหม เออต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ สรุปรอบหุ้นไปแล้ว สรุปเทรนไปแล้วนะครับ มาดูการออกข้างสร้างฐานของ ไอ ที ซี หน่อย การออกข้างสร้างฐานของ ไอ ที ซี ขยายนิดนึง การออกข้างสร้างฐานดูยังไงใช่ไหม ดูโลต่ำสุดก่อนก็คือ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไป ยี่สิบสองบาทสิบตังค์เห็นไหม rebound ขึ้นไป ไอ้ตรง rebound ผมไม่ได้สนใจ ผมสนใจตอนย่อ ตอนย่อลงมาก็ไม่หลุด สิบห้าบาทเจ็ดสิบ ย่อลงมาแค่ สิบหกบาทสี่สิบ ครับ แล้วที่สำคัญตอนย่อนะ มีแรงซื้อกลับด้วย เป็นแท่งเขียวใหญ่เลย แล้วก็ rebound ขึ้นไปอีกครับ ในแถวแถว ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ เกือบเกือบเบรก ยี่สิบสอง แต่ไม่ได้เบรก เด้งไป โดยมี volume แล้วก็มีการย่อ ผมเลยว่าตอนเด้งผมไม่ดู ผมดูตอนย่อ เพื่อการ confirm การออกข้างสร้างฐานที่จะไม่หลุดแนวรับสำคัญเดิม มีการย่ออีก ย่อลงมาแถวแถว สิบเจ็ดบาทหกสิบ เออ ไม่หลุด สิบหกบาทสี่สิบ ด้วย ซึ่งแน่นอน แล้วก็ไม่หลุด สิบห้าบาทเจ็ดสิบ ถูกไหม แล้วก็ดูการเด้ง ดูการเด้ง สิบเจ็ดบาทหกสิบ เด้งไป ยี่สิบบาทเก้าสิบ ตังค์ การเด้งเราไม่ดูถูกไหม เราดูการย่อนะครับ พอทุกครั้งที่ย่อนะ มี volume ซื้อทุกทีเลย อืม แล้วก็ย่ออีก ย่ออีกนะครับ ย่อมาตรงนี้ก็มีหลุดหลุดนิดหน่อย หลุดมา สิบเจ็ดบาทห้าสิบ จากแนวรับ สิบเจ็ดบาทหกสิบ หลุดมา สิบ ตังค์นะครับ พอย่อปุ๊บ มี volume ซื้ออีกแล้ว เนี่ย มี volume ซื้ออีกแล้ว แล้วทีนี้ rebound break เลย rebound break เลยครับ เบรกไปที่ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ เลย อันนี้คือเป็นการยก high ชัดเจน ยก high ชัดเจนนะครับ ผมก็เลยมองว่า A หรือว่า ไอ ที ซี หุ้นวัฏจักร อาหารสัตว์เนี่ย มันจะกลับขาขึ้นแล้ว เออ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมวาดการออกข้างสร้างฐานยก high ยก low ให้ดู นี่คือ low ที่หนึ่ง low ที่สอง low ที่สาม low ที่สี่ และอันนี้ low ที่ห้า ยก low ไหม เป็นการยก low แบบชัดเจนนะครับ อันนี้คือ high ที่หนึ่ง high ที่สอง high ที่สามต่ำลง อ่า ต่ำลงนะ แต่พอ high ที่สี่ยกชัดเจนครับ จึงมองว่าตอนนี้ pattern กราฟของ ไอ ที ซี เนี่ย เป็นการยก low ยก high ชัดเจนแล้ว มีโอกาสกลับขาขึ้นถ้าเราอ่านใน day แต่ถ้าเกิดเราอ่านรอบหุ้นก็อาจจะมองภาพใหญ่ยังเป็นลงอยู่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลยมองว่าสำหรับคนที่สนใจ ไอ ที ซี หุ้นวัฏจักร อาจจะต้องดูเกี่ยวกับค่าเงินบ้างนะ อ่า ค่าเงินอ่อน ค่าเงินแข็งอะไรเงี้ย มองดูนะครับ เพราะมันมีผลพวงกับหุ้นวัฏจักรนะครับ สำหรับสายปั้น ใจร้อนและอยากได้ ไอ ที ซี แล้วนะครับ จะบอกได้เลยก็พูดกันง่ายๆเลย ไอ ที ซี เนี่ยเป็นหุ้นที่ประเมินมูลค่าหุ้นได้ แน่นอน แน่นอนนะครับ แต่ที่สำคัญตอนนี้ถ้าเป็นสายปั้นนะ คุณก็ได้แต่ไม้แรกในมุมมองของกราฟ แล้วเดี๋ยวเราไปประเมินมูลค่าหุ้นกันว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ อ่ะ มาดูแผนของสายปั้นก่อน ขออนุญาตลบนิดหนึ่ง สายปั้นคิดอะไรไม่ออกครับ ลากไม้บรรทัดออกมาสีน้ำเงินเนี่ย เอาราคาหมุดแรกไว้ที่ราคาสูงสุด หมุดที่สองไว้ที่ประมาณปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แถวแถวสิบห้าบาทเจ็ดเนาะ อ่ะทำสีซะหน่อย แล้วก็ลากดูว่าปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะแถวไหน แต่ไม่รู้นะว่าจะได้ไหม เพราะว่าในการออกข้างสร้างฐานในเดย์ก็ถือว่าสวย ก็ประมาณสัก สิบ บาทไป การปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ ที ซี สัก สิบ บาท อ่ะ ประมาณนี้ ถามว่ากรอบไหนที่จะมองว่าไม้แรกจะไม่แพงใช่ไหม ผมจะมองแค่กรอบนี้ ผมจะมองแค่กรอบนี้นะ จะมองว่าไม้แรกไม่ควรเกินราคา ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ แล้วครึ่งทางจะเป็นเท่าไหร่ระหว่างกรอบ สิบห้าเจ็ด กับ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ ครึ่งทางก็ขอเป็นไฟโบช่วยหน่อย มันจะแม่นกว่าคิดเองนะ สิบเก้าบาทสามสิบ ใช่ไหม เอาไปดูกัน สิบเก้าบาทสามสิบ เอาเป็นสีเหลืองไป ถ้าคนมองว่า ไอ ที ซี เนี่ย ไม่หลุด สิบห้าบาทเจ็ดสิบ หรือไม่หลุด สิบเจ็ด บาท มุมมองลงจบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ ใช้แผนนี้ก็ได้แล้ววาง stop loss เอา ขออนุญาต ตีเส้นแนวนอน stop loss ก่อน เส้นที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สอง อ่า ประมาณนี้นะ ในกรณีที่คนจะใช้แผนแรก แผนแรกนะ คิดว่า เฮ้ย ไอ ที ซี มันไม่ลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ อ่ะ แผนนี้ แผนนี้ แต่ต้องมี stop loss นะ สัญญากันก่อน ไม้แรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะเก็บกันในโซนใต้ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ ถึง สิบเก้าบาทสามสิบ ตังค์ ไม้สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ใหญ่ เราจะเก็บกันในโซนใต้ สิบเก้าบาทสามสิบ ถึง สิบห้าบาทเจ็ดสิบ ตังค์ เมื่อเก็บครบ แล้วมันหลุด สาม ราคาใช้เป็น stop loss หนึ่ง สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สอง สิบหกบาทสี่สิบ สาม สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ ใช้เป็นจุดคัดตัดขาดทุน คุณจะทุนเท่าไหร่ไม่รู้อะในสองไม้นี้ที่เก็บอะแต่ถ้าหลุดสามราคาเนี้ย คุณต้องคัด คุณต้องขายทิ้ง คุณต้องถอยออก เพราะมันมีโอกาสปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อ่า ประมาณนี้ แผนที่หนึ่งจบไป สายปั้นใจร้อน แผนที่สองสำหรับสายปั้นใจเย็นว่ามองว่า ความเสี่ยงของหุ้นวัฏจักรมันยังมีอยู่มาก เราก็จะวางแผน แบบนี้คือ ไม้แรก ไม้แรกบอกตรงว่าไม่เอาตรงนี้ ไม่เอาตรงยี่สิบเอ็ด ผมคิดว่าน่าจะมีการย่อหลุด สิบเก้าบาทสามสิบได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ก็กลัวว่าจะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะตกรถอะไรประมาณนี้นะครับ งั้นแผนที่สองเราเป็นแบบนี้ เราแบ่งไม้แรกเป็นสองไม้มีไม้ สิบเปอร์เซ็นต์ กับไม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม้แรก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราเก็บกันก่อนเลยคือใต้ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ ถึง สิบเก้าบาทสามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม้แรกในไม้สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะเก็บกันในโซนใต้ สิบเก้าบาทสามสิบ ถึง สิบห้าบาทเจ็ดสิบ ตังค์ ได้ไม้แรกเรียบร้อย ได้แล้วก็พอก่อน ถ้าสมมุติว่าเฮ้ย ไอ ที ซี มันไม่หลุด สิบห้า เจ็ด อ่ะเฮ้ยแล้วไม้สองไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ถือมาแต่ไม้แรกแล้วลันไป ลันไปนะครับแต่ ถ้าแผนมันเป็นไปดังหวัง หมายถึงสายปั้นแผนที่สองนะคือแผนคนใจเย็นเป็นไปดังหวัง เขาหลุด สิบเจ็ดบาทห้า หลุด สิบหกบาทสี่ แล้วก็หลุด สิบห้าบาทเจ็ด คุณจะวางแผนเก็บไม้สองหรอ ถ้าในมุมมองผมแนวคิดผมเนี่ย สิบบาทผมก็ยังไม่เอานะไม้สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะเอาเลขตัวเดียวก็คือต่ำสิบ คือต่ำสิบคือต่ำสิบนะครับแผน ไอ ที ซี ประมาณนี้ครับ ก็เลือกเอาสำหรับคนที่เอ้ยฉัน stop loss ได้ฉันก็อาจจะเอาแผนแรก แต่ถ้าคนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้อะมันไม่ค่อยมีเวลาเฝ้าขนาดนั้นไม่อยากมาตั้งโปรกงโปรแกรมอะไรก็เอาแผนที่สอง safe กว่า safe กว่านะครับคุณอย่าลืมหุ้นวัฏจักรนี่มัน จำ ไอ อาร์ บี ซี ได้ไหม หุ้นวัฏจักรเนี่ยผมจะบอกก่อนว่ารายได้รวมมันดีแต่กำไรมันผันผวน ถูกปะ แล้วคุณก็ต้องถ้าเกิดคุณปั้น ไอ ที ซี คุณก็ต้องไปดู ที ยู ด้วย เพราะว่า ที ยู เป็นแม่ ไอ ที ซี ถูกปะนะครับแล้วคุณก็ต้องดู เอ เอ ไอ ไปด้วยคู่ควบคู่กันด้วยอ่านะครับส่วนใหญ่เนื้อสัตว์ที่ที่ ไอ ที ซี กับ ที ยู มาทำเนี่ยจะเป็นจะเป็นปลาซะเยอะนะอ่ามันก็เป็นหุ้นวัฏจักรเนื้อสัตว์เช่นกันนะมันก็คล้าย ซี พี เอฟ กับ บี ที จี เลยแค่ว่าแค่ว่าเนื้อสัตว์มันมันเน้นคนละอย่างนะมันเน้นคนละอย่างนะครับต่อไปเป็นเรื่องประเมินมูลค่าหุ้นครับ แน่นอนเขาเป็นหุ้นวัฏจักรใช่ไหม พวกกับพันใช่ไหม พี อี แม่งต่ำอยู่แล้ว ถูกป่ะแต่กำไรที่คาดหวังเนี่ยผมไม่ได้ให้เยอะนะเพราะผม ผมรู้ว่ากำไรหุ้นวัฏจักรมันเหวี่ยงอยู่แล้วผมก็เลยจะมองมองเท่าเดิมครับ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านถึงถึง สองพันสามร้อย ล้านแค่นี้แค่นี้นะครับ ผมก็เลยประเมินมูลค่าหุ้นมาได้ของ ไอ ที ซี เนี่ยจะประมาณ ประมาณหกบาทแปดตังค์ถึง เจ็ดบาท หกสิบ ตังค์ ใน พี อี แรกก่อน เล้งแรก แปด ถึง สิบ เท่า แปดถึงสิบ เท่า อันนี้ อันนี้ให้ดูก่อน อันนี้ให้ดูก่อนว่า เฮ้ย มันจะเป็นประมาณนี้นะนะครับ แต่ผมอะมี มีความคิดไม่เหมือนชาวบ้านอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมเห็นว่า ไอ ที ซี เนี่ย มันกำลังจะมีผลประโยชน์เรื่อง เรื่องค่าเงิน เออ เรื่องค่าเงิน ผมมองว่าหุ้นส่งออกเนี่ย มันกำลังจะเริ่มดี ผมก็เลยมีอีกเล้งหนึ่งปรับ พี อี ขึ้นมานิดหนึ่ง ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ผมก็เลยจะมองอีกเล้งหนึ่งว่า ผมประเมินมูลค่าหุ้นได้ว่า ใน ในครึ่งปีหลังปีนี้รวมถึงปีหน้าด้วยเนี่ย หุ้นส่งออกเนี่ย จะเริ่ม จะเริ่ม turnaround ขึ้นได้ ผมก็เลยมองว่า ประเมินมูลค่าหุ้นก็จะเป็นราคาแรกจะเป็นราคานี้คือ เจ็ดบาทหกสิบ ถึง ถึง เก้าบาท สิบสาม ตังค์ ใน ในเชิง พี อี ที่ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็คือ สิบ กับ สิบสอง อาจจะมีสมาชิกบอกว่า อุ๊ย เห็นบางที พี อี ของ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยโหมองไปที่ หกถึงแปด เลย คือผมจะมองภาพรวมของบริษัทด้วยว่า เฮ้ย แล้ว กำไรเขาเป็นยังไง คือคุณรู้อยู่แล้วว่าหุ้นวัฏจักรกำไรผันผวนใช่ไหม แต่กำไรของ ไอ ที ซี อ่ะ มันทรงดีไง เออ มันทรงดี ถ้าเปรียบเทียบกับ ไอ อาร์ พี ซี ถึงแม้จะเป็น ถึงแม้จะเป็นคนละอย่างกันธุรกิจที่ทำถูกไหม แต่ แต่ผมก็ ผมก็มองถึงการบริหารด้วยอะถูกไหม ว่า เฮ้ย รายได้เราเข้ามาเท่านี้ แล้วกำไรเนี่ยเราทรงไปใน เราทรงตัวแล้วมีการทรงตัวในขาขึ้นที่ดีอย่างเงี้ย ผมมองว่าผมก็จะให้ พี อี ที่ขยับขึ้นมาได้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไอ ที ซี ก็จบไปประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืม อย่าลืมวางแผน stop กันด้วยสำหรับคนที่ วางแผนใจร้อนไปในแผนแรกนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายของหมวด I ครับเป็น ไอ วี แอล